นิทานข้อคิดสอนใจ เรื่อง เณรกวาดใบไม้ นิทานเรื่องนี้นะคะ จะเรียกว่าเป็นนิทานคติค่ะ เป็นนิทานของเส้นนะคะ ก็เรื่องมีอยู่ว่า มีเณรน้อยรูปหนึ่งนะคะ รับหน้าที่ในการที่จะต้องมากวาดใบไม้ที่ร่วงหล่นลงมาจากต้น ตกลงมาตามลานวัดเนี่ยให้สะอาดเอี่ยม แต่ว่าด้วยความเป็นเณรน้อยเนาะการที่จะตื่นขึ้นมาในตอนเช้ามืดเนี่ยเพื่อกวาดลานวัด เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากลำบากเลยค่ะ โดยเฉพาะในฤดูใบไม้ร่วง ซึ่งเป็นช่วงที่กำลังย่างเข้าสู่ฤดูหนาวค่ะ ช่วงนี้ทั้งอากาศเย็น แล้วก็จะมีลมพัดเบาๆมาอยู่ตลอดเวลาเลย ทำให้ทุกครั้งค่ะที่มีลมพัดมา ใบไม้ก็จะพากันร่วงหล่นพลูลงมาที่พื้นดินอย่างไม่หยุดหย่อน เพราะฉะนั้นในทุกๆวันเณรน้อยก็ต้องใช้เวลาค่อนข้างเยอะเลยนะคะสำหรับที่จะกวาดใบไม้ให้สะอาด แล้วภาระหน้าที่นี้ก็สร้างความปวดหัวปวดเศียรเวียนเกล้าให้เณรน้อยรูปนี้เป็นอย่างมาก ทำให้เณรน้อยรูปนี้พยายามค่ะที่จะหาวิธีการมาเพื่อจะลดภาระอันนี้ จะทำยังไงดีนะที่จะสามารถไม่ต้องมากวาดใบไม้แบบนี้ทุกวัน จะทำยังไงดีนะที่เราจะได้ไม่ต้องตื่นมาแต่เช้าแล้วก็ต้องมาทำหน้าที่กวาดลานวัดแบบนี้ เณรน้อยก็ได้แต่ขบคิดค่ะว่า เอ๊ะ จะทำยังไงต่อไป อยู่มาวันหนึ่งค่ะ ก็มีพระรูปหนึ่ง รู้ว่าเณรน้อยกำลังหนักอกหนักใจ รู้ว่าเณรน้อยกำลังต้องการทางออกวิธีแก้ของเรื่องนี้นะคะ พระรูปนี้ก็เลยมาเสนอข้อเสนออย่างหนึ่งให้กับเณรน้อยค่ะ พระรูปนี้บอกว่า พรุ่งนี้ก่อนที่เจ้าจะลงมือกวาดใบไม้ ลองเขย่าต้นไม้แรงๆให้ใบไม้ร่วงลงมาให้หมดก่อนสิ แล้วค่อยกวาดคราวเดียว เพียงเท่านี้เจ้าก็ไม่ต้องกวาดลานวัดซ้ำไปซ้ำมาอีกต่อไป เณรน้อยได้ฟังดังนั้นก็รู้สึกว่า คำแนะนำนี้เป็นคำแนะนำที่น่าสนใจมากๆเราลองเอาไปทำดูดีกว่า เช้าวันต่อมา เณรน้อยก็เริ่มลงมือกวาดลานวัดเหมือนเช่นทุกวัน คราวนี้เณรน้อยก็เริ่มรวบรวมกำลังทั้งหมดที่มีเลยค่ะเขย่าต้นไม้อย่างแรงเลยเพื่อให้ใบไม้น่ะร่วงหล่นลงมาให้มากที่สุด พอใบไม้นะคะร่วงหล่นลงมาจากต้นไม้ค่ะลงมากองใหญ่เลย เณรน้อยก็ลงมือกวาดลานวัด และก็ มีความดีอกดีใจและจินตนาการไปเลยค่ะว่า วันนี้นะ ฉันจะไม่ต้องกวาดใบไม้ที่ร่วงหล่นลงมาทั้งวี่ทั้งวันอีก ทำให้รู้สึกโอ้ยสบายใจ วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดเลย เช้าวันต่อมา เณรน้อยก็ตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกสดชื่น เพราะรู้สึกว่าวันนี้จะต้องเป็นวันที่ว่างมากๆเลย ไม่ต้องมากวาดใบไม้แล้ว แต่ทว่าเมื่อมาถึงลานวัด เณรน้อยก็ต้องอึ้งไปชั่วขณะ เพราะว่าลานวัดยังคงเต็มไปด้วยใบไม้เยอะแยะมากมาย ไม่แตกต่างไปจากวันอื่นๆเลย เณรน้อยก็รู้สึกเศร้า หมดอาลัยตายอยาก เพราะรู้สึกว่าสิ่งที่เราพยายามทำไปทั้งหมดเมื่อวาน กลับไม่ได้ผลอะไรเลยในวันนี้ ขณะนั้น ก็มีพระเซนรูปหนึ่ง ได้รู้เรื่องที่เณรน้อยได้ทำไป ก็ได้เดินมาหาเณรน้อย และกล่าวกับเณรน้อยที่กำลังยืนหมดอาลัยตายอยากว่า ไม่ว่าวันนี้เจ้าจะพยายามเขย่าต้นไม้เท่าไหร่ วันพรุ่งนี้ใบไม้ยังคงร่วงหล่นเช่นเดิม สุดท้ายแล้วเณรน้อยจึงได้เข้าใจว่า บนโลกใบนี้ ยังคงมีหลายเรื่องราวที่ไม่สามารถทำล่วงหน้า ได้เพียงแค่อยู่กับปัจจุบัน ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด เท่านั้น นิทานเรื่องนี้นะคะ นอกจากจะสอนให้เราเข้าใจในแบบเดียวกับที่เณรน้อยเข้าใจแล้วว่า บนโลกนี้บางทีเราก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรบางอย่างล่วงหน้าได้ เพียงแต่เราจะต้องหัดแล้วก็ฝึกแล้วก็ยอมรับ ที่จะอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด แต่ในอีกมุมมองหนึ่งนะคะสำหรับเรื่องนี้แล้ว เราอาจจะได้เรียนรู้ในอีกอย่างหนึ่งว่า วันนี้เราต้องรู้จักที่จะอยู่กับธรรมชาติ ยอมรับ ในความเป็นธรรมชาติ แล้วก็ไม่พยายามที่จะไป ฝืนทำอะไร ที่มันเกินความเป็นธรรมชาติมากจนเกินไป แค่วันนี้เราอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับความเป็นจริงในชีวิต เราก็จะไม่ร้อนรนทุรนทุราย และสามารถ อยู่กับความเป็นจริงในปัจจุบันได้เป็นอย่างดี ถ้าใครชอบฟังนิทานแนวคิดดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมมาติดตามกันได้นะคะ ในช่องของครูจอยสอนสร้างสื่อโซเชียล by ครูจอยค่ะ ใน playlist นิทานหนังสือเสียงนะคะ แล้วพบกันใหม่ในนิทานเรื่องถัดไปค่ะ ใครชอบอย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้จอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ